มาสำราญศักดิ์กำลังมาปรึกษาอยู่ เนี่ยก้องธรณีเริ่มเกี่ยงเหลือยกเดียว
อันนี้ติดคนภาคใช่ไหมพี่มอส
<laughs> มวยแก่ด้วยกันทั้งคู่
คนภาคใช่ไหมครับ
วันนี้ แฟนมวยในอดีต วันนี้ เป็นวันที่รอคอยที่มวยคู่นี้คู่ย้อนยุค จะกลับมาเจอกันอีกครั้งเป็นไฟที่7ระหว่างนลานสำราญศักดิ์มุงสุรินทร์กับอากล้องก้องธรณีพยัคฆ์อรุณ เจอกันแน่นอนที่สามารถพยัคฆ์อรุณยิม เป็นไฟ ชี้ชะตา นะฮะ ก็ต่างกันต่อยกันมาเมื่อปี 2533 มาทุกวันนี้ก็31 ปีมาแล้ว ที่จะมาเจอย้อนยุคกันอีกครั้งหนึ่ง ผมสู้เต็มที่ครับเย็นนี้เจอกันแน่ นาลานเตรียมตัวให้ดีแล้วกัน นะครับ
วันนี้เราจะมาดู ศึกย้อนยุคประวัติศาสตร์นะครับ
อันนี้การสไตล์การไหว้ครูของเมืองสุรินทร์ สำราญศักดิ์ไหว้อยู่นี่คือ เป็นวิธีการไหว้ครูของค่ายเมืองสุรินทร์นะครับส่วนมากก็จะไหว้กันลักษณะอย่างนี้ครับ ส่วนของพยัคฆ์อรุณนี่ ไม่มีท่าประจำนะครับ เอาแค่ไหวเด้อไม่ต้องฝืน ไม่ต้องฝืนเด้อ ไม่ต้องไปจับเวลาหรอกกลัวไม่เกิน2 นาที ไม่เกิน2 นาที
พี่ก้อง
อันเนี้ยเจอกันครั้งสุดท้ายที่ลุมพินีเมื่อ31 ปีที่แล้ว เขายังข้องใจอยู่ไม่เข็ด
<laughs>
ถ้ายังไม่
ไปเตรียมยาดมให้ลุงลานให้ปู่ลานปู่ก้องเนี่ย
ตายจาก ไปต้องสู้ไป เดินสู้อย่างเดียว
เดี๋ยวเป็นลมทั้งคู่อ่ะ
นี่ทำใบพินัยกรรมอะไรไว้ยัง
เรียบร้อย
เรียบร้อยเหรอ
ได้ทำยัง
อ๋อเป็นอะไรไปก็สมบัติยกให้เมีย
โอเคพร้อมยังคะลุง
เขาออกแล้วพร้อมครับ
ไม่รู้เอา
พร้อมนะ
นักข่าว
อ้าว
พร้อมว่า
เข้ามุมค่ะเข้ามุม
เอาละครับเราจะมาดูศึกประวัติศาสตร์อีกครั้งนะครับ เจอกันอีกครั้งแล้วครับระหว่างฝ่ายแดงนะครับพยัคฆ์ผู้พี่ก้องธรณีพยัคฆ์อรุณนะครับพบกับไอ้หมัดสากเหล็กฝ่ายน้ำเงินนะครับไอ้หมัดสากเหล็กสำนานศักดิ์เมืองสุรินทร์นะครับ
มาดูมวยแก่เล่นเชิงกันนะครับ ไม่ได้ย้อนยุคนะนี้เล่นเชิง อันนี้เล่นเชิงกันนะครับ ดูจังหวะ <laughs> มวยแก่กับแก่ครับ พวกนี้ยกขาไม่ขึ้นแล้ว <laughs> สำราญตักลงไปง่ายๆนะครับ ไม่ได้โดนอะไร อ๋อกองธรณีเหมือนกัน <laughs> บอกด้วยนะห้ามจับขาจับขาล้ม มวยแก่นะครับบางทีคิดได้แต่ทำไม่ได้ดังใจแล้วแหละออกอาวุธเชื่องช้า กับเราเองก็ คิดได้แต่ออกไม่ได้หรอกเชื่องช้าหมดละ ก้องธรณีสมัยต่อยมวยนี่เป็นมวยตีนขวาแม่นนะครับ เป็นมวยที่เตะขวาแม่น ตายอย่างนี้สำราญศักดิ์ตาย <laughs> ยังดีนะยังยืนอยู่นี่ต้องประมาณ2 นาทีได้แล้วครับ ก็ฟอร์มเก่าก็ยังมีนะแต่ออกอาวุธช้า <laughs> เดี๋ยวเป็นลมทั้งคู่คอยดูนะโอ้ย เดี๋ยวเป็นลมทั้งคู่ นี่ยังดีนะยังยืนอยู่ เกือบ3 นาที <laughs> ยังยืนได้เกือบ3 นาทีนะ เดี๋ยวมีใครเป็นลมก่อนกันนะคู่นี้ นี่ผมนั่งดูเฉยๆนะ <laughs> เดี๋ยวนี้มวยแก่สำราญศักดิ์ต่อยไม่ไหวแล้วครับ <laughs> หมดแรงทั้งคู่ ตายสำราญศักดิ์ตายเอาน้ำให้สำราญศักดิ์หน่อย เอาน้ำให้สำราญศักดิ์ให้ลุงก้องด้วย ตายทั้งคู่ <laughs> จริงๆพวกนี้ผมเองผมไม่เห็นด้วยนะที่ไอ้มวยเก่ามาย้อนยุคเนี่ย พวกนี้ส่วนมากแก่งไงยังไม่คิดว่าตัวเองแก่ ไม่คิดว่าตัวเองแก่อยากไหวไหวไหวจะขึ้นไปแล้วอารมณ์นี้ละ
หมดแรง เมื่อกี้ยกหนึ่ง5 นาทีเป็นไงบ้างคะ
โอ้โห
มองกล้องมองกล้อง
เดี๋ยว30 ปีแล้วว่าไม่เคยเล่นเชิงเลย โอ้โห
แล้ววันนี้
สบายตัว
สบาย
สบายวันนี้หลับหัวค่ำ
ลุงลานนะคะเป็นยังไงบ้าง
ก็โอ้ก็เหมือนกันพอกันนะ
ลุงเมื่อกี้คลิปที่แล้วลุงบอกว่าต่อสองคนเลย
ก็ขึ้นมาขึ้นมาเถอะ
เอาลุงก็อีกยกหนึ่งก่อนว่าไปทีหลังได้
พวกปากดีรู้อยู่ จะตายแล้ว
เนี่ยบักดู นักมวยรุ่นหลังการใช้ชีวิต การประพฤติตัวอะไรเงี้ย เราอย่าไปออกนอกลู่นอกทางนะ เพราะชีวิตนักมวยมันก็เหมือนหมาไล่เนื้อ มันเป็นช่วงที่ เวลาได้เงินนะมันเป็นช่วงที่สั้นๆไม่กี่ปีหรอก
อยู่ตัวเราทำตัวเราไง
อยู่ที่เราวางตัว ฝากเตือน
การ
นักมวยรุ่นน้องๆรุ่นหลังเนี่ย
ลูกหลานเรา
รุ่นหลานรุ่นเหลนพวกเนี้ย เวลาเรามาต่อยมวย อาชีพเนี้ย เงินดีอะไรดี แล้วก็พยายาม ดูแลตัวเองด้วย
ทำตัวซ้อม
นะของมึนเมาพยายามอย่าไปนั่นเราเลิกมวยแล้วเราก็เมาไปไม่มีใครก็ว่า
เขาไม่ใช่ว่าเรา
ช่วงที่เรา ต่อยมวยอยู่เก็บเงินเก็บทอง ของเมาอย่าไป ลองมัน เลิกมวยแล้ว
สตรีคือศัตรู
ก็ไม่มีใครเขาว่าเราจะกินจะเมาจะอะไร
บอกที่บอกสตรีคือศัตรูตอนเป็นนักมวย ใช่ไหม
ก็แล้วแต่เขาอีกนะ
อ๋อ
<laughs> อันเนี้ยต่อยกันมาครั้งสุดท้ายนะเมื่อปี
31
เดือนธันวาแต่ผมจำแต่ถ้าดูในสมุดจดไว้อะผมจดไว้
ไม่เคยจด
เดือนธันวาปี
ไม่เคยจด
33
ไอ้ตอนสุดท้าย
2533 ไฟสุดท้ายที่ต่อยกันที่ลุมพินีไฟชนะดิ
ไอ้ที่เสมอกันนะ อ๋อตอน
เอามาเสมอแล้วก็มาต่อยกันอีกไง
ใช่ใช่
แล้วสุดท้ายใครชนะคะลุง
ออฟ ม้วนเดียวจบ
เดี๋ยวก็ศอกเลยม้วนเดียว จ้าไว้อะ
ประสานยกไปแล้วก็เขานั่งดูกันแล้วว่า
ไม่หรอกไอ้
อันนั้นเรานี่ก็เหมือน
อันนั้นก็ไปตามการกีฬาไป
ต่อยกันมาชีวิตนักมวยนะ
ต่อยกันรู้ๆกันอยู่ว่าอะไร
มัน หลีกเลี่ยงกันไม่ได้ มันต้องต่อยกันแต่ข้างล่างคือพี่น้องพี่น้องเป็นเพื่อนเป็นอะไรเพราะเคยกินนอนอยู่ด้วยกันสมัยซ้อม
พี่ หลัก
ผมไปซ้อมสากลอยู่ที่ค่ายเมืองสุรินทร์ เป็นระยะสั้นแค่ประมาณ3 เดือน4 เดือน
3-4 เดือนได้
ก็กินนอนด้วยกันทุกคืน มาความผูกพันมันก็เหมือนพี่น้องกัน ถึง
ต่อยก็ต่อยบนเวทีมันธรรมดามันจะ ขึ้นบนเวทีแล้วใครอยากชนะงั้นแหละทุกคน ไม่ว่ายุคไหนอะไรยังไงสมัยไหนยุคไหนเหมือนกันหมดไม่เป็นไร
รู้สึกจะเป็นไฟที่3นะ
สายสี่มั้ง
ไฟ3ไฟ4นี่แหละ
ไฟสี่
เพราะว่า
ประมาณนี้แหละ
นาลานเขายกขาหน้า
อันนี้มันเตะตะเตะตะ
ผมก็เห็นผมก็ฝาดลาน ฝาดปั๊บนาลานเขาก็ล้มมาแล้วเขาก็เกี่ยวขาลงด้วย พอล้มมาผมล้มอยู่บนแล้วศอกมัน
ศอกไปก็เต็มเลย
ลงคางโดนคาง
ไม่ค้างเลยนี่ตรงนี้
เนี่ยแกเมาแล้วขึ้นมา แต่เราก็คิดว่าแกไม่ลุกนะเพราะลงไปดังกึก
ก็ มันกึ่
ศอกนะมันโดนเนี่ย
ง เต็มเลยนะ เมามุดเลยนะเกือบโดนนับอ่ะถ้า
ก็ชโมเพชรอีกคนหนึ่งก็รู้จักกันมาตั้งแต่เล็กอ่ะเวลาต่อยเสร็จก็เที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ย
จมูกเพชรบอกไม่ได้เราบอกอย่าแทงก็จับมันก็แทงนั่นแหละ
ไอเราก็จะบอกว่ามึงอย่าแทงก้นกบนะ ถูกไหมล่ะเขามวยซ้ายเนี่ยเวลาเราเตะขวาปั๊บเขาจะแทง
แทงขึ้นเลย
ตายคาบลูกคาบดอกระหว่างก้นกบกับกระจับอ่ะ
แทงขึ้นเลยไงพอเตะมาปั๊บมันแทงครับปักอย่างเงี้ยโดนเนี่ย
เจ็บมาก <laughs> จริงโดนแล้วก็จับมันเลือนนะมันบีบไง ครับผม
วันนี้ก็หนึ่งยกเนาะ5 นาที
ก็เล่นกันไปเหมือนว่า
พอดีไหมคะเอาอีกสักสองยกไหมคะ
โอ้โหเรา
เอาเลย
ต้องเอาออกซิเจนมาด้วยนะ
เอาเลย โอเคค่ะ
ได้แรงแล้วโอเคเอาทีนี้แล้ว
ค่ะลุงขอบคุณค่ะ
ไป สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ